มาขโมยกระดูกหมูเข้าไปทำไมน้อยไอ้หมาเวนไอ้หมาไพร่ไอ้หมาไม่มีสกุลไอ้หมาไม่มียังอายเหมือนกับเจ้านายของมัน
อ้าวป้า
ฮะ
นี่จะด่าหมาหรือจะด่าคนกันแน่แหมไปใหญ่เลย
ก็ด่ามันทั้งนั้นแหละทั้งหมาทั้งคนด่าให้หมดนั่นแหละแล้วมึงเสือกเลี้ยงหมายังไงอ่ะเลี้ยงให้หมาขโมยเขาอ่ะสอนกันมาดีนักนี่โถ่ จริงๆนะ
ก็หมาน่ะหมาพอมันหิวมันก็ต้องหาอะไรกินไอ้คนนี่สิทำไมมันถึงโง่วางกระดูกหมูล่อหมาให้หมามันขโมยไปได้โอ้หมานี่ไม่ว่าหมาไม่ถูก
นี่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 นางจวง
มา
นี่เอ็งนี่กล้าด่าถึงข้าแล้วจะบอกให้นะ
เอ๊ะแล้วที่ป้าล่ะป้าด่าฉันด่าคุณผู้หญิงของฉันเมื่อกี้ล่ะเออทำไมป้าด่าได้
ฉัน ฉันเอ่ยชื่อใครฉันไม่ได้เอ่ยชื่อใครฉันไม่ได้
โอ้ยไม่ต้อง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 มาหาหลักฐานอย่างนั้นยังไงป้าก็ด่าด่ากระทบแล้วป้าด่าใครล่ะ
เอาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะวะ
ถ้าไม่ใช่ อ้าวป้า
จวง อย่าไปทะเลาะกับเขา
อืมแต่ว่า
ไอ้จ้อยไปเอาอะไรเข้ามา
กระดูกหมูค่ะ
กระดูกหมูอ่อน
โอ้ยชิ้นเดียว
ก็ชิ้นเดียวสิ
จวง เดี๋ยวไปซื้อมาใช้เขา
อุ้ยแต่คุณนิดคะ
ไม่มีแต่ไอ้จ้อยมันทำผิด เราก็ต้องซื้อมาใช้เขาสิ
ดี
ป้า มีอะไรอีกไหม
วันนี้ มีแค่นี้ แต่วันหน้าไม่แน่ว่ามันจะมีอะไรอีกก็เปล่า อ๋อเดี๋ยวฉันจะบอกให้รู้ตัวไว้นะ นางจวง แกนะเข้ามาอยู่ที่นี่นะมาพึ่งใบบุญใคร รู้หรือเปล่าแกทำตัวยังไงก็มาอวดดีกับฉัน สักวันหนึ่งแกจะโดนดีจะบอกให้รู้น้อยแกคิดว่าแกเข้ามาอยู่ที่นี่แกจะทำอะไรต่ออะไรตามใจชอบและไอ้เจ้านายของแกเนี่ยจะคุ้มกะลาหัวแกได้อย่างนั้นเหรอ
จวง
อะไรคะคุณนิด อะไรคะ
เดี๋ยวไปเอากระดาษกับปากกามาให้ฉันหน่อย จวงไปตลาดนะ แล้วซื้อตามรายการที่ฉันเขียนให้ครบทุกอย่างด้วย
เจ้าค่ะ คุณนิดไม่สบายหรือเปล่าเจ้าคะ
จ้อย หิวไหม ถ้าหิวก็ต้องอดทนหน่อยนะ รอจนกว่าจวนจะกลับมา ฉันเองก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยเหมือนกัน อย่าซนนักนะ ที่เนี่ย ไม่ใช่บ้านของเรา จำเอาไว้นะ
กา อืม เอาละ ใช้เองแล้วใช้เองแล้ว
นี่อะไรกันเข้ามาวุ่นวายอะไรในนี้ฮะแล้วนี่เข้าของอะไรเต็มไปหมดเกะกะ
ฉันก็ซื้อมาสิ
ฮะ เนี่ยเหรอ
อ่ะ
ไอ้น้ำหน้าใกล้ๆอย่างเองอะเหรอมีปัญญาซื้อของอย่างนี้ฮะ
เนี่ยป้าเลิกหาเรื่องกันสักทีได้ปะ
ทำไม
แหม คำก็ไพร่สองคำก็ไพร่ป้าเรียกฉันว่าไพร่อะแล้วป้าเป็นอะไรฮะเป็นเจ้าของบ้านเหรออุ้ยหุ่นไม่ให้เลย
น้อยนี่อีนางคนนี้แกย้อนแกย้อนข้าเหรอ
อ้าวก็ฉันพูดจริงไหมล่ะพูดผิดตรงไหนหรือว่าป้าเป็นเจ้าของบ้านฮะ
ไม่
อืม
มันไส้อีนางคนนี้จริงๆนี่
แต่ทีนี้ หาเรื่องทุกวัน
ฉันถามหน่อยเถอะก็เนี่ยแกไปยักยอกเงินของใครเขามาที่มาซื้อของแพงๆพวกนี้ฮะ ฮะอ๋อฉันนึกออกแล้วแกไปขโมยของในบ้านนี่มาขายแล้วเอาเงินมาซื้อของนี่ใช่ป่ะ แหม
ป้าจะบ้าไงแหมเกินไปแหละของพวกนี้คุณนิดเป็นคนให้ตังค์ฉันซื้อมา แล้วคุณนิดน่ะก็ไม่ต้องการจะพึ่งใบบุญของใคร
ฮะ
ของคุณนิดคุณนิดเป็นคนซื้อมาทั้งหมดและฉันก็เป็นคนจัดการมาทั้งหมดป้าป้าอย่ามายุ่งกันละกันจะบอกให้
เออข้าไม่อยากยุ่งก็ได้
เออจำไว้ก็แล้วกัน โอ้ยเดี๋ยวมันก็ขโมย
เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปเดี๋ยวเหอะ
มา ทองเหลือง
เออ
จวงอุ้ยเนี่ยอุ้ยโอ้ยจวงเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
จ๋า
เอาไว้ตรงไหนไว้ตรงไหน
อะไร
เอาเลยน้าใบจ๋าวางไว้ข้างๆตู้กับข้าวเลยจ้ะเข้าซองไปพอดีเลย
โอ้เอาเอาเอา เอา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 
อะไรเจ้าปล่อยอะไรกันเนี่ยไปแบกอะไรตาอะไรมาแต่ไหนกันเนี่ยชั้นชนอะไรเนี่ย
โอ้ก็เห็นอยู่แล้วว่าฉันนี่ถามว่าอะไรฉันนี่ไงมาตั้งตรงนี้ให้มันเข้าคู่กับตู้กับข้าวนี่มันสวย
ชั้นอันนั้นเป็นของคุณนิด
ฮ่า
ตั้งให้เข้ากับตู้กับข้าวของคุณนิดเอาไว้ใส่ของของคุณนิดคนอื่นไม่เกี่ยว
ฮ่า อืม
นี่ฉันอยากรู้นะ
อืม
ว่าเดี๋ยวนี้แกนี่มีหน้าที่จะแบกตู้แบกชั้นนี่แล้วเหรอฮะ
เปล่านะป้านะ
น้าปลายจ้า
จ้า
น้าปลายน้าปลายดูสิข้าวของพวกเนี้ยน้าปลายช่วยฉันนิดนะน้าปลายช่วยยกเอาไปเรียนใส่ไว้ที่ชั้นนะจ๊ะทุกชิ้นเลยนะฉันไม่อยากวางทิ้งเอาไว้น้าปลายรู้ไหมทำไม
ฮะ เยอะ อ๋ออ๋อ ทุกชิ้นเลย ทำไม
บางทีมันจะมีแมวขโมยอายุมากอะมาขโมยไป
อ๋อ
อู้ฉันกลัว
อ๋อ
นี่ แกว่าใครขโมยอ้าวว่าใคร
ก็ใครล่ะใครขโมยป้าขโมยป่ะถ้าป้าขโมยป้าก็รับเอาไปถ้าไม่ขโมยนะป้าก็อย่ามายุ่งไม่เกี่ยวเออก็ดีแล้ว
ข้าไม่เกี่ยว เออ
ของพวกเนี้ยของของคุณนิดฉันจะจัดการเองเออนี่เราอย่ามาทะเลาะกันเลยนะมัน
ทำไม
ไร้สาระป้ามานี่เรามาแบ่งเขตกันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
อะไรกันอีกอะ
มา
ฮะ
ยืน
อืม
เรามาแบ่งกันเลยป้า
เออ
นั่นตู้กับข้าวของป้า
เออใช่
เก่าๆนะ
ใช่ใช่
นี่ตู้กับข้าวของคุณนิดใหม่ชั้นนี่ก็ของคุณนิดเข้าใจใช่ไหม
เออ
อ่านี่เตาของป้า
ใช่
เตาคร่ำคร่า
เออ
นี่เตาของคุณนิดทันสมัยใหม่ของน้ำมันใช้น้ำมันก๊าซเห็นไหมไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแบ่งไปเลยเขตใครเขตมันห้ามบุกรุกรู้เรื่องไหม
เออ ข้าไม่ต้องการบุกหรอก
ดีพูดกันง่ายๆอย่างนี้ดีเอ๊ะมันมีอะไรอีกเรื่องนะอ่านี่อีกเรื่องหนึ่งนี่อีกเรื่องหนึ่ง
อะไรที่เองอะ
เดี๋ยว นี่คือซี่โครงหมูอ่อน ซี่โครงหมูอ่อนที่เจ้าจ้อยมันมาแอบคาบของป้าไปเมื่อวันก่อนนั้นฉันไปซื้อมาจากตลาดห่อใบตองมาอย่างดีเอามาใช้คืนป้านี่นะ
เออ
นี่พอใจแล้วใช่ไหม
โอ้ยนั่นตกเลย
อ่าวางก่อน
พอใจแล้ว
พอใจแล้ว
เออเออเออ
ดีพอใจแล้วแต่ถ้าป้ายังไม่พอใจยังไม่หายแค้นวันหลังฉันคลุกข้าวให้เจ้าจ้อยมันกินป้าจะมาแอบคาบเอาของมันไปก็ได้ฉันไม่ถือนะ
อี อี อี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 
ไปจ้ะ
จ้ายก
ข้างล่างอะข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่างจ้าจ้าจ้าข้างล่าง
ใคร ใครเหรอ ตาทองอ่ะ ฉันถามว่าใคร
ไม่บอกไม่เปิดเว้ย
ฉันขอหย่า